สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวโจดีไซน์กับสาวกุ๊กเขมราฐนะครับผมเฮาสองคนสีมาขออนุญาตจัดอันดับหมอลำที่มีคิวงานหลายที่สุดในเดือนพฤศจิกายนครับเว้าได้เลยว่าแต่ละคณะนี่คิวงานที่เราจะมาจัดนี่
นี่ค่ะ ค่ะ แมน
ยี่สิบ คิวงานขึ้นไปทั้งนั้น
แมนแล้ววาวโจ
จนไปถึงเต็มอ่ะ
แมน
ส่วนวงใดสิอยู่อันดับที่เท่าใดก็ต้องมารอฟังกัน แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผมบ่แม่นการเอามาเปรียบเทียบกันแต่อย่างใดเนาะอย่าดราม่านะครับผมเป็นการเอาคิวงานของหน้าเพจหมอลำมาแจ้งให้ฟังว่าหมอลำวงใดคิวงานเต็มแล้วหรือวงใดยังมีคิวงานอยู่เพื่อเจ้าภาพสนอกสนใจนะครับก็อยากสิจ้างหมอลำกับไปหาเบิ่งคิวงานได้เลยว่าวงใดยังเหลือคิวงานว่างอยู่ก็สามารถติดต่อเข้าไปที่ทางเพจของหมอลำแต่ละคณะได้ครับอ่ะการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับมีคิวงานอ้างอิงมาจากหน้าเพจของหมอลำแต่ละวงเลยครับอ่ะหาอันดับเนาะมือนี้สาวกู
แมน แมน มาแจ้งเนาะอืมมาแจ้งฟัง อืม แมน แมน ค่ะ อืม หน้าเพจเลยใช่ อืม
อ่ามาไล่ถึงอันดับที่ห้าเลยนะครับผม
ค่ะ
อันดับที่ห้าหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์
ซานเราค่ะพี่น้อง
ของพระเอกบุญจักรพันธ์ลำเพลินกับเจซี
แมน
มีคิวงานจากคิวงานสาวกูยี่สิบเอ็ดคิวงาน
ยี่สิบเอ็ดคิวงาน
ป๊อดสั้นเล่าแหมหมอลำปีที่สองเองเนี่ยหมอลำหนองใหม่
อืม แมน
คิวงานคือหลายแท้เอาไล่เบิ่งดู
หลายแห้ง ไล่เบิงเด้อมือนี้เด้อมือนี้กะสิบเอ็ดแมนสิบเอ็ดอยู่บ้านกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามสิบสองอ่าอยู่บ้านกุดดินจีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
วันนี้วันที่สิบเอ็ด อือฮึ อืม อืม ครับ
อ่าวันที่สิบสามวันที่สิบสามเพิ่นงดทำการแสดงเพิ่นติดตั้งเวทีเออเพิ่นตั้งเวที
ตั้งเวที ครับ
แล้ววันที่สิบสี่บวงสรวงเจ้าพ่อมอดินแดงมหาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องวันที่สิบห้าเสี่ยแม็กรอยืนยันสถานที่
มอดินแดง ครับ
อันนี้ก็คือเขาจัดวิกใช่ไหม
อือฮึ ครับ
อ่าวันที่สิบแล้วก็วันที่สิบเจ็ดบ้านหนองบัวสันติสุขอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะวันที่สิบแปดบ้านเลิงถ่อนอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีอ่าวันที่สิบเก้าวัดหายโศกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
อือฮึ ครับ อุดรธานี ครับ
ยี่สิบเอ็ดงานศาลเจ้าอำเภอมัจฉาคีรีจังหวัดขอนแก่น
อืม
ใช่ไหมอ่านถูกมันจาคีรีเออเออเออฉันอ่านผิดขอโทษด้วยค่ะ
มันจาคีรีอืม ครับ ยี่สิบสองนะครับอำเภออ่าอยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ
ยี่สิบสอง เออ ค่ะ
ยี่สิบสี่อยู่ที่บ้านโพนดวงสาวเอ
สาวเออำเภออ่าบ้านโพนดวน
เป็นบอ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับยี่สิบห้านะครับอยู่ที่อำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับยี่สิบเจ็ดองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเทิงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะอำเภอเดชอุดมครับ
อ่าร้อยเอ็ด อืม แมน อำเภอ เทิง อยู่อำเภอเดชอุดมค่ะอ่า
สามสิบนะครับเป็นงานเปิดตลาดนัดโคกระบือครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
งานเปิดตลาดนัด ขอนแก่นค่ะโอ้อยู่แถวแถวแถบอีสานแถบอีสานมาเลยเนาะ
อืม อันนี้คือ
อ่า
อ่าคิวงานของทางซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับอยู่อันดับที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะมียี่สิบเอ็ดคิวงานครับส่วนเจ้าภาพสนอกสนใจนะครับกับสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยเพิ่นมีเบอร์ติดต่อให้อยู่นะพี่น้องอ่า
คิวงามของ บันเทิงศิลป์ค่ะ ค่ะ ติดต่อ ค่ะ อ่า
ไปมาถึงอันดับที่
ไป
อันดับที่สี่
สี่ ค่ะ
อันดับที่สี่เป็นหมอลำเสียงวิหก
เสียงวีหกนก
ของพระเอกนกพงศกร
นกพงศก ร
กับบอดนุช่วงนี้เนาะ
ใช่ใช่
อ่ามียี่สิบสอง
แล้วก็มี
คิวงานสาวกู
ค่ะ
ยี่สิบสอง คิวงานอยู่อันดับสี่เนาะ
ยี่สิบสองคิวงาน ก็
อ่า
วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับผม
วันที่ สิบสอง บุญกฐินบ้านโนนน้อยอำเภอวารินจังหวัดอุบลค่ะวันที่สิบสาม
ครับ
อยู่อำเภอปทุมราชวงศาอำนาจเจริญค่ะ
อืม
วันที่ สิบสี่ อยู่ที่อำเภอเมืองนครพนมค่ะ
พนมครับ
จังหวัดนครพนมค่ะ วันที่ สิบห้า อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ
ครับ
วันที่ สิบหก อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้อง
อือฮึ
วันที่ สิบเจ็ด อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะพี่น้อง
ครับผม
สิบแปด อยู่ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ว่างนะครับ
สิบเก้า สิบเก้าอยู่
เอาสิบเก้ายี่ใส่โอ้โอเคโอเคขออภัย
สิบเก้ายังมีคิวอยู่ข้างล่าง สิบเก้า อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ ครับผมยี่สิบถึงยี่สิบสี่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ
สามารถ
อ่าสามารถติดต่องานได้นะยี่สิบถึงยี่สิบสี่รับงานได้ติดต่องานได้ยี่สิบห้าอยู่ที่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีครับยี่สิบหกอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นยี่สิบเจ็ดนะครับอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูยี่สิบแปดอยู่ที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยไปไปบ่เฮ้าไปสิเขาต้องไป
ติดต่อ งานได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำ อุ้ย ยี่สิบแปดบ่ไกลไปไปไป
ยี่สิบเก้านะครับอยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
เอ อ อ่า
สามสิบเป็นอำเภอ
บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้อง
บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้คือคิวงานของเสียงวิหกประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับยังมีคิวงานว่างอยู่เด้อเนี่ยยี่สิบถึงยี่สิบสี่ก็สามารถติดต่อเข้าไปหาทั้ง
ค่ะ ยี่ใช่ ติดต่อเข้าไปหาบอดหนูบอดหนู
บอทอ่าได้เลยครับอ่า
ได้เลยเพิ่นจะแปะเบอร์โทรไว้ที่หน้าเพจเพิ่นเลยค่ะเพจหมอลำเสียงวีหกค่ะ
ครับผมอ่าต่อมากับอันดับที่สี่เหมือนกันนะครับผมมีคิวงานเท่ากันกับเสียงวิหกก็คือยี่สิบสองคิวงานนี่ก็คือหมอลำศิลปินผู้ไทยครับอยู่อันดับที่สี่มียี่สิบสองคิวงานนะครับอ่ะ
อ่ะ เหมือนกัน เท่ากัน แมนค่ะ ภูไทยค่ะพี่น้อง อืม
มาไล่เบิ่งคิวงานมื้อนี้สิบเอ็ดเพิ่นมีงานอยู่เด้
ตั้งแต่มือนี้ มือนี้มีอยู่หน้าเพจเพิ่นน่ะ เพิ่นลงอยู่หน้าเพจยังไงศิลปินภูไทยอ่า
เออ อือฮึ นี่บ่
นี่มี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 ล่าสุดก็คือก็คือเขายังไม่ได้อัปเดตไอ้นี่ไงแต่วันนี้เขาอัปเดตใหม่ว่าวันนี้วันที่สิบเอ็ดอยู่ที่อำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลก็ไปเบิ่งได้เลยค่ะเอา
เพิ่นอัปเดตใหม่ อือฮึ นี่ไง ครับ ครับผม แมนครับวันที่สิบสองนะครับอยู่ที่อำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์ครับสิบสามอยู่อำเภอซ้ำสูงขอนแก่นครับสิบสี่อำเภอเมืองอุดรธานีครับสิบหกอยู่ที่เขาสวนกวางขอนแก่น
สิบสอง อืม อืม สิบ เขาสวนกวางขอนแก่น
สิบเจ็ดนะครับอยู่ที่จตุรพักษ์พิมานนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับสิบแปดอยู่ที่อำเภอเมืองบึงกาฬครับยี่สิบเอ็ดนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นยี่สิบสองอยู่ที่อำเภอเมืองนครราชสีมาครับยี่สิบสามอยู่ชุมแพขอนแก่น
ร้อย ขอนแก่นอืม
ยี่สิบสี่นะครับอยู่ที่อำเภอหน้าดวงจังหวัดเลย
เอ้า
โอ
ไก่บ้านเฮาตัวนี้เอ
้มาอีกแล้วนะ
อ
ยี่สิบห้าบอกอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับยี่สิบหกมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับยี่สิบเจ็ดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายยี่สิบแปดอยู่ที่งานงิ้วกระนวนจังหวัดขอนแก่น
เออยี่สิบห้า อำเภอเมืองหนองคาย งานงิ้ว แก่นค่ะ
กันยังมีคิวว่างอยู่เด้คิวว่างก็คือสิบเก้า
มีคิวว่างอยู่
ยี่สิบก็ว่าง
อ่า
อ่า
ยี่ยี่สิบเก้าสามสิบยี่สิบเก้าสามสิบก็ว่างอืม
เก้าสามสิบ สามยี่สิบเก้าสามสิบก็ว่างนะสามารถติดต่อเข้าไปหาคุณพ่อวิรพงษ์หรือว่าหัวหน้ามากวงศิลป์ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่า
ค่ะ นั่นแหละ
ส่วนในอันดับที่สามนะครับ
ที่สาม
อันดับที่สามได้แก่หมอลำคำผุนร่วมมิตรครับมีทั้งเบิร์ดยี่สิบสี่คิวงานและได้อยู่อันดับที่สาม
ค่ะ อืม อืมอันนี้เพิ่นกะงานหลายคือกันเนาะมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นมีงานอยู่อำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดสิบสองอยู่อำเภอเมืองนครราชสีมาสิบสาม
อ่ะสาวกู มือนี้มีงานอยู่ใส ครับผม อืม
สิบสี่ว่าง
อือหือ
สิบห้าอยู่ที่อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ
ครับ
สิบหกอยู่ที่อำเภอเปื่อยหน่อยอยู่บ่
เปื่อยเปื่อยน้อย
เปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่นอ่าสิบเจ็ดอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิสิบแปดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีสิบเก้าอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดยี่สิบอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด
อืมฮึ ครับ
ยี่สิบเอ็ดว่างค่ะยี่สิบสองอำเภอวังสามหม้อจังหวัดอุดรธานียี่สิบสี่อยู่จังหวัดขอนแก่นงานงิ้วบ้านไผ่อ่า
อือฮึ อ๋อ
ยี่สิบ ยี่สิบสามเอองานงิ้วยี่สิบสี่นั่นอยู่
อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
อยู่เอ้า เอออยู่ขอนแก่นคือกันยี่สิบห้า
อ่า ยี่สิบห้านะครับอยู่ที่อำอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
นบุรีจังหวัดสุรินทร์
ยี่สิบหกเป็นอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามยี่สิบเจ็ดเป็นอำเภอกุจินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ยี่สิบแปดอยู่ที่อำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษยี่สิบเก้าสามสิบว่าง
มหาสารคาม กุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัด อ่าเก้าสามสิบว่างค่ะ
กับว่างอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่หามืออยู่พี่น้องครับ
อ่า
เจ้าภาพสนอกสนใจคำผุนร่วมมิตรนะครับหมอลำเตยโซตายของเฮากับสามารถติดต่อเข้าไปทางแฟนเพจของคำผุนร่วมมิตรได้เลยนะครับ
อ่า เอาไปได้ อ่า
อืม
อันดับ
อ่ามาถึงอันดับที่สองนะครับ
ที่สอง
อันดับที่สองกับหมอลำน้องใหม่คือกันแต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองเลยถือว่าเก่งขนาดเนาะ
อีสาน เอ ออีหลีคิวงามหลาย
อันดับที่สองได้แก่หมอลำอีสานนครศิลป์นะครับอ่ะ
อีสานนครศิลป์ค่ะ ปีที่สองโอ้โห
มีทั้งเบิร์ดยี่สิบเจ็ดคิวงานและเดี๋ยวอยู่อันดับที่สองก็เกือบเต็มเลยได้สาวกูเนาะ
เออ แมนแมน ว่างแค่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่ละกาต้นเดือนก็ว่างแต่วันที่เจ็ดก่อนก่อนหน้านั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาว่างสามมือเอง
อืม อืม ว่างสามมือ เอาอะไรมา
ไล่มาบ่วันวันที่สิบเอ็ดมือนี้ค่ะ
มือนี้นะครับ
อืม
มือนี้อยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับสิบสองอยู่ที่อยู่ไสล่ะ
อยู่
สมุทรปราการ
อ่าสมุทรปราการ
อ่าปตทปูเจ้าสมิงพรายนะครับสิบสามอยู่ที่รังสิตปทุมธานีสิบสี่อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษสิบห้าอยู่จังหวัด
เจ้าสีพราย ธานี ยโสธรงานบุญกฐินมหากฐิน
ยโสธรอยู่อำเภอเมือง อืม สิบหกอยู่ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานี
สิบเจ็ดอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีสิบแปดนะครับอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญสิบเก้าเขมราฐอุบลเอาบ้านเสากุกตัวนี้
พิบูล เลื่อมนาจ อ้าวเออบุญกฐิน
อืมบ้านเสากุก
บ้านบุงขี้เหล็กบ้านใหญ่เออ
อืมบ่
แมนเอายี่สิบค่ะอยู่อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบล
อือหือ
ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองว่างค่ะยี่สิบสามอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ว่าง อืม
ย ยี่สิบสี่ อยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ยี่สิบห้า อยู่ที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
ครับ
งานลอยกระทง
อือฮึ
ยี่สิบหก อยู่ที่อำเภอกุชินารายณ์กาฬสินธุ์ค่ะ ยี่สิบเจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะยี่สิบแปด
อืม
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ยี่สิบเก้า อ่าอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายค่ะ
อำเภอเฝ้าไร่
สามสิบ อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยค่ะ
ครับผมนี่ก็คือ
มีว่างสองมือเนาะ
แมนครับอันนี้คืออันดับที่สองของเฮานะครับผมได้แก่หมอลำอีสานนครศิลป์มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ด
อ่า นครศรีค่ะ
คิวงานยังมีวันว่างอยู่เนาะอีกสองมือนะครับสามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับผมเจ้าภาพ
ค่ะ แมนค่ะ
สนอกสนใจเนาะ
ค่ะ
อ่ามาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วปะเนี่ย
ที่หนึ่งค่ะพี่น้อง
อันดับที่ทุกท่านรอคอยอันดับที่หนึ่งสิเป็นไผวงใดล่ะ
ไดแน่
อันดับที่หนึ่งได้แก่หมอลำปีที่แปดหมอลำใจเกินร้อยครับของหัวหน้าบอยสิริชัยและก็ซอแอนอรดี
จะ <laughs> ใจเกินร้อย บอยที่ใช่กระสอแอน
มีทั้งหมดสามสิบคิวงานก็คือเต็ม
แมนแมน เต็มเบิดค่ะพี่น้อง
เนาะใจเกินร้อยเอาล่องไรเนี่ย
อู้สิบเอ็ดนี่อยู่อำเภอปะค่ำบุรีรัมย์
เอ ครับ
สิบสองอยู่อำเภอปาติ๋วยโส
เป็นงาน เอ บี
อ่างาน เอ บีอ๋อก็น่าจะเป็น
อ่ารับเชิญแอนอรด
เอบี
ี
เออ
อืมสิบสาม
สิบสาม
อำเภอซองดาวจังหวัดสกลนคร
อ่า เออ
อ่านยากเนาะ
มันหน่อยมันหน่อย
สิบสี่นะครับเป็นงาน เอ บี นะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับสิบห้าอำเภอเมืองอุดรธานีครับสิบหกอยู่ที่อำเภอเมืองศรีสะเกษสิบเจ็ดอยู่ที่อำเภอไส้มูลยโสธรครับสิบแปดกับไส้มูลยโสธรคือกัน
อ่า สายมูล สายมูลคือกันอ่า
สิบเก้าเป็นงาน เอ บี นะครับอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามยี่สิบอยู่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิยี่สิบเอ็ดเป็นงาน เอ บี ครับอยู่ที่อำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยภูมิ
อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ยี่สิบสามงาน
ยี่สิบสาม
เอบีครับอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
เอบี อ่า กาฬสินธุ์
ยี่สิบสี่ก็เป็นงาน เอ บี ครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า เอ บี คือกันอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูอ่าซับตากูไป
เอ บีอีก หนองบัวลำพู ยี่ อ่า ยี่สิบหกอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานียี่สิบเจ็ดอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
อือฮึ อืมอู้อ่านยากครับ
อ่ายี่สิบแปดอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมายี่สิบเก้าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีสามสิบงานงิ้วหนองปลือ
อืม หนองเรือ
หนองเรือหนองปือ
อำเภอหนองเรือ
หนองเรือขอนแก่นไปบอกหอนหนองปือชลบุรีแล้วค่ะอ่า
ก็คือ เดือนนี้นะครับคิวงานของหมอลำใจเกินร้อยเต็มเจ้าภาพถ้าไม่สนใจก็ต้องหาคิวงานเดือนอื่นนะ
เต็ม เต็มค่ะ หาที่งานเดืออื่นแมน
อู้ปังคักอ่ะ
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งไปแล้วเนาะก็สิมีอันดับที่หนึ่งรวมอีกตัวก็สิเป็นหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับของคุณพ่อดาบซอนะครับผมมีทั้งเบอร์สามสิบคิวงานคือกันเต็มหมอลำหมายเลขหนึ่งฉายาเพิ่นอ่ะไล่มาเบิงครับวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดอยู่ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาสิบสองจตุรัสจังหวัดชัยภูมิสิบสามอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์สิบสี่อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นสิบห้าอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬสิบหกอยู่ที่อำเภอบ้านผืออุดรธานีสิบเจ็ดอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา
อันที่หนึ่งอีก แมน อ่า อ่าอ่าอ่า แมน อืม อืม สีมา
สิบแปดอยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์สิบเก้าอยู่ที่อำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญ
สิบเก้า ยี่สิบอำเภอ
ยี่สิบ
หัวตะพานอำนาจเจริญคือกันค่ะ
หัวตะพาน อืม
ยี่สิบเอ็ดอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ยี่สิบสองอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบสามอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ยี่สิบสี่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาวันที่ยี่สิบห้าอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
วันที่ยี่สิบหกอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดอ่ายี่สิบเจ็ดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ยี่สิบแปดอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
อือฮึ
ยี่สิบเก้า สามสิบรอยืนยันสถานที่ค่ะ
รอยืนยันสถานที่ กสรุปกับคิวงานปฐมบันเทิงศิลป์เดือนนี้ก็เต็มคือกันอืมอ่า
อ่าก็เต็มคือกันค่ะอ่า
คันสนใจปฐมกะก็ต้องรอคิวงานเดือนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม รอแค่เดือนอื่น
เดี๋ยวสิมาอัปเดตคิวงานเดือนตุอ่าท่านว่าให้ฟังอยู่
แมน
อันนี้เอาพฤศจิกาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
และการอันดับที่หนึ่งร่วมกันนะครับคือกันกันได้ได้แก่หมอลำระเบียบวาทศิลป์ของคุณพ่อเอกับพ่อเปียนะครับ
ระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
เดือนนี้ก็มีคิวงานสามสิบคิวงานคือกันสาวกุก
ค่ะ แล้วก็น้องเต้ายอง สามสิบคือกันค่ะ
อ่า
มือนี้การทำการแสดงอยู่อำเภอสุวรรณคูหาใช่ไหม
วันนี้วันที่ สิบเอ็ดนะครับอ่า
อ่าจังหวัดหนองบัวลำพู
ครับ สิบสอง อยู่ที่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามครับ สิบสาม อำเภอเมืองนครราชสีมา สิบสี่ อยู่ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วครับ สิบห้า
อ่า
อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
อ่า
สิบหก อยู่ที่อำเภอชุมแพขอนแก่น สิบเจ็ด อยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
สิบแปด อยู่ที่อำเภอเชียงยืน มหาสารคาม สิบเก้า
อ่า
อำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ด
สุวิสัย
ยี่สิบอยู่ที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่อำเภอเชียงยืน มหาสารคาม
อ่า
พอใส่แล้ว
ยี่สิบสองอำเภอหน้ากลางจังหวัดหนองบัวลำพูยี่สิบสามอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นยี่สิบสี่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิยี่สิบห้าอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมายี่สิบหกอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
อ่า อืม อืม
ยี่สิบเจ็ดอำเภอบึงสามัคคีจังหวัด
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรยี่สิบแปดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานียี่สิบเก้าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
สามสิบอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะพี่น้องเต็มอัญญะคือกันค่ะ
ครับผมเต็มอาญาคือกันเดือนนี้เต็มแล้วของระเบียบวัฒนศิลป์นะครับถ้าไม่สนใจกันรอต้องรอเดือนหน้าหรือว่าปีหน้า
อืม แมนค่ะ เดือนหน้าปีหน้าพูดแหละ
เอาตอนเดียวเดือนหน้าเขาสิมาอัปเดตให้ฟังอีกที่หนึ่งว่าคิวงานของเดือนธันวาคมวงไหนยังมีคิวว่างอยู่อ่า
แมนแมนแมน อ่า
และก็มาอันดับที่หนึ่งนะครับวงสุดท้ายบ่เว้าถึงบ่ได้วงนี่กำลังเป็นกระแส
อันดับที่หนึ่ง ต้องเมาถึง
อ่านั่นก็คือวงหมอลำ
แมน สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจยมนินทร์เนาะกับสอนนูด
บอโจ ใช่
อืม
มือนี้ทำการแสดงอยู่ไซเนาะอู้อยู่อุดร
กะคิวงานเต็มคือกันเนาะสามสิบคิว็งานเนาะเดือนนี้เนาะอ่า
เต มสามสิบคิวงานเหมือนกัน
อ่าไล่มาสิบเอ็ดล่ะ
สิบเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรสิบสองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดสิบสามอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบล
อ๋อ อืม ครับ
สิบสี่อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดสิบห้าอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ อืม
สิบหกอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ครับ
สิบเจ็ดอำเภอสังขะจังหวัด
สุรินทร์
สุรินทร์สิบแปดอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดสิบแล้วก็สิบแปดมีงานซ้อนกันเป็นเวลา
หนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด เอ้า อ๋อมีงานบ่าย
อ่าเขาจะมีเวลาของเขาไงช่วงบ่าย อันนี้น่าจะช่วงเช้า
อ๋อ อือฮึ
อ่า อยู่ที่โตโยต้าศรีสะเกษสำนักงานใหญ่พ่อโจกับอุ๋งอิง ช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งค่ะ
อืม แสดงว่างานแรกอยู่ที่หนองฮีเนี่ย
อยู่ที่อ่าอ่าอ่าร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดก็คือเป็นอาจจะเป็นงานกลางคืน
อ่า
แต่ว่าเป็นงานบ่ายก็คือช่วงไปรับงานของบอสโจกับอุ๋งอิงไปอย่างนี้ไหมอืม
อันนี้ช่วง อ่า ช่วงเออใช่ใช่ใช่
สิบเก้านะครับอยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับยี่สิบอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับยี่สิบเอ็ดนะครับอำเภอ
นายจันโส อาสุรินทร์ ข้ามเขื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรยี่สิบสองอำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษครับยี่สิบสามอยู่ที่อำเภอจักราชนะครับจังหวัดนครราชสีมา
จักราช อ่า
ยี่สิบสี่อยู่ที่อำเภอบ้านบึงชลบุรีครับยี่สิบห้าอยู่ที่อำเภอปลวกแดงระยองครับยี่สิบหกอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการครับ
ชลบุรี สี่หก อ่า
ยี่สิบเจ็ดอยู่ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์บ้านขึ้นเหนืออีกแล้ว
ลาดยาวนครสวรรค์ลอยกระทงเออ
ยี่สิบแปดนะครับอยู่ที่อำเภอชมแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
อำเภอชมชมแดนเพชรบูรณ์
ยี่สิบเก้าอำเภอตาคลีนครสวรรค์
ยี่สิบเก้า นครสวรรค์
สามสิบอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
อ๋อแสดงว่า on tour ช่วง
อืม
ยี่สิบสาม ไปน่ะ on tour อยู่ทาง เอ้ยยี่สิบสี่ on tour อยู่ทางชลบุรีกรุงเทพสมุทรปราการอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไปนครสวรรค์ไม่ไกล
อือฮึ ครับ มาปลวกแดงมาสมุทรปราการเออ แล้วก็ลงมาเพชรบูรณ์แล้วก็ขึ้นนครสวรรค์อีก
ลงมาเพชรบูรณ์ใหม่แล้วขึ้นนครสวรรค์ใหม่โอ้โห คิวงานเพิ่นละกะสิ้นเดือนกลับมาชลบุรีอีกอ่า
อืม อืมแสดงว่า on tour จากภาคอีสานมาเลย
แมนแมน
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในภาคอีสานเลยตั้งแต่เนี่ยอาทิตย์สุดท้ายเนี่ย
ไป ยี่สิบ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ขึ้นไปเออ
ครับอ่ะ นี่ก็คือเป็นคิวงานของหมอลำนะครับทั้งหมดเก้าคณะเนาะเก้าคณะนะครับที่เฮาได้นำมาจัดให้พี่น้อง
นี่ละค่ะ ค่ะ เก้าคณะ
เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนวงอื่นๆมันก็มีคิวงานหลายคือกันแต่ว่าขัดเทียมมาบอกมือนี้ก็บอกว่าเบิร์ดดอกพี่น้องขออนุญาตจัดเป็นเก้าอันดับละกันครับผมแล้วก็อ้างอิงข้อมูลมาจากทางหน้า
โบเบิร์ดโบเบิร์ด ค่ะ เก้าคณะ
อ่าทางหน้าเพจ
อืม
หลักของเก้าคณะเลยเนาะของหมอลำแต่ละวงเลยนะครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ส่วนพี่น้อง เอฟ ซี คนไหนอยากจะเช็คคิวงานของหมอลำแต่ละคณะก็สามารถเข้าไปเช็คได้เลยและก็คิวคิวงานที่เขาอ่านมาเนี่ยคือเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วยนะบางวงที่มีคิวว่างอยู่เขาอาจจะอัปเดตมาเรื่อยๆว่าคิวคิววันที่ว่างอาจจะไม่ว่างแล้วหรือยังว่างอยู่ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยเนาะ
ที่หน้าเพจ แมน แมนแมน
อืมไปมือนี้เฮากับสิขอลาไปก่อนครับพี่น้อง
อ่ะ ค่ะ
ไป
เอาเป็นว่าไปแล้วเนาะพี่น้องค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ